คุณเคยสังเกตไหม ว่าทำไมกองขยะที่ล้นออกมาตามจุดทิ้งขยะของสวนสาธารณะ มันไม่ได้กองอยู่แค่ข้างสวน แต่มันกองอยู่ในสายตาของทุกคนที่เดินผ่าน
พวกเรา สาธารณะสะอาด สังคมสุขใจ ใส่ใจส่วนรวม
พวกเราตัดสินใจลงพื้นที่เพื่อสอบถามถึงปัญหาขยะที่พบเจอ ณ สวนสาธารณะเทศบาลโนนสูงน้ำคำ
บางนิกาย
ค่ะ เอ่อบ้านที่แม่อยู่ตรงนี้คุณแม่เห็นแบบว่าปัญหาขยะแบบประจำไหมคะ
อ๋อ
มันมันเป็นยังไง
มันก็เหมือนเด็กๆเขาออกมากินหรือว่าผู้ใหญ่บางคนเขามากินแล้วเขาก็มันเหมือนมันไม่มีถังขยะให้เขาทิ้งอ่ะเขาก็กินแล้วก็
อ๋อค่ะ
เขาก็เอารวมใส่ถุงอยู่
ค่ะ
แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะไปทิ้งที่ไหน <laughs> เขาก็เลยต้องเอาวางไว้แบบนี้บางทีแม่ก็ออกไปเก็บว่าว่าอยู่หน้าบ้านเราถ้ามันอันนั้นก็เอาถังขยะไปเก็บแต่มันก็เก็บไม่ได้ทุกวันนะเนาะ
อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ
จ้ะมันก็เลยเหมือนเกลื่อนกลาดเวลามีลมมีอะไรมาจ้ะแต่ถ้ามีถังขยะมาตั้ง
อืม
ก็จะโอเคอยู่นะเออเพราะว่ามันไม่มีถังขยะ อืมอืม
อ๋อ ถ้าสมมุติว่าในอนาคตแบบที่ตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงคุณแม่อยากให้มีอะไรมาเพิ่มไหมคะนอกจากแบบมีถังขยะมาตั้งอยากจะปรับภูมิทัศน์ให้แบบมันดีขึ้น
โอ้คือมาทำความสะอาดรอบบริเวณหมายถึงต้นไม้ที่มัน
ค่ะ
รกๆเป็นอะไรแถวนี้ก็ให้มาตัดทำความสะอาดแล้วก็เป็นไปได้ก็คือให้อยากให้มีถังขยะแล้วก็มี เหมือนสนามเด็กเล่นอ่ะเออเพิ่มขึ้นให้แบบเด็กๆออกมาเล่นเออมีที่ออกกำลังกายแบบนี้แหละอยากให้มีเป็นจุดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้เป็นไปได้อยากให้มีมีไฟ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สมมุติว่าเราก็กำหนดว่า เอ่อมีไฟเปิดถึงสองทุ่มหรืออย่างเงี้ยถ้ามันมืดๆไปเลยถึงจะมาแทนถนนมันก็อันตรายอยู่
ค่ะ
เนอะเพราะว่าเด็กๆหรือว่าเยาวชนเราอยากออกมาเดินเล่นมันก็มืดเกินไปขี้หยุกขี้ยาเยอะเนาะ <laughs> สาวๆโอ้หนุ่มๆเดินโดนสาวๆรุมอะไรแบบนี้นะมันก็จะเกิดขึ้นแต่สาวๆโดนหนุ่มรุมก็มีมันก็จะอันตรายแต่ถ้ามีไฟแล้วก็เราก็
ค่ะ อ๋อ
อยากให้จัดระบบด้วยแล้วก็มีที่ให้เด็กๆน้อยเรามาเล่นแล้วเออพ่อแม่รีแลกซ์เดินเล่นอยู่แถวนี้ลูกเล่นเครื่องเล่นออกกำลังกายอย่างนี้นะ
ค่ะแล้วปัญหาปัญหาขยะที่คุณแม่เห็นมันเกิดขึ้นทุกวันไหมคะแบบมีขยะเยอะแบบมีวัยรุ่นมาเยอะทุกวันไหมคะ
ก็ก็ไม่นะแต่ว่ามันมันเหมือนเหมือนเหมือนมันมีแล้วมันไม่ได้เก็บ
อืม
แล้วมันก็เวลาลมเวลาเงี้ยมันก็ปลิวมาเออแล้วก็ใบไม้อย่างเงี้ยมันก็ปลิวมา
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าอยู่บริเวณหน้าบ้านแม่ก็บางครั้งแม่ก็ออกไปช่วยอยู่เพราะว่ามันก็ปลิวเกินกัดเกินไปอืมอย่างนี้แหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบางคนอ่ะอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทำความสะอาดบ้านแล้วก็เอาขยะมากองทิ้งแบบเนี้ยเออเราก็ไม่อยากให้มีนะเอออยากให้ปรับปรุงอยู่ตรงนี้นะอืม
ค่ะ
เอาขยะน่าจะเอาใส่ถุงหรืออะไรรวมขึ้นรถไป มันถ้ามีคนมาทำแบบนี้แล้ว คนอื่นทำความสะอาดบ้านแล้วก็เอามาเทด้วยนะ
ค่ะ
แม่ต้องคอยเผานั่นน่ะเออถ้าเผามันก็เป็น
มลพิษ
มลพิษอีกแล้วก็ไม่เอาถ้าจะให้เราซื้อถุงดำเพื่อจะมาเก็บขยะที่คนอื่น เอามาทิ้งเราก็ไม่ไหวเหมือนกันเนาะเราก็ไม่ใช่เทศบาล
เออดูแลเก็บ
เออ
ทำความสะอาดด้วย
เอ่อหนูขอถามความเห็นคุณแม่นิดนึงค่ะ อย่างเช่นพวกหนูทำโครงการใช่ไหมคะ จะมีแบบว่าเอ่อป้ายเอ่อป้ายรณรงค์มาติดตามอย่างเงี้ยเนี่ยคุณแม่ว่ามันจะช่วยลดได้ไหมคะ
ก็มีส่วนนะก็มีส่วนมีส่วนอยู่เพราะบางคนเออมาก็จะได้มีความรู้สึกโอ๊ยเพื่อเจ้าเขียนป้ายไว้ก็อยากไอทิมอยู่ที่นอกสินะก็จะได้มีจิตปลุกจิตสำนึกได้อยู่เออโอเคอยู่โอเคอยู่ เห็นด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ หลังสัมภาษณ์บุคคลในพื้นที่เกี่ยวกับปัญหาที่พบเจอ พวกเราก็ได้นำปัญหาที่พบไปปรับแก้ไข
บินไปในท้องนภา ให้ไกลจนลับสายตา เดินทางไปบนดวงดาวที่เราต้องการ มีใจเป็นห้องเชื้อเพลิง เพื่อเอาความฝันไว้เติม ลืมโลกใบเดิมที่เราจากมา ไม่มีกำแพง ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆและไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะจุดให้เราถอยไป
วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาดูผลลัพธ์หลังจากที่พวกเราได้ลงดำเนินกิจกรรมกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะที่มีขยะเยอะๆ ตอนนี้ก็สะอาดมากขึ้นแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พวกหนูเป็นตัวแทนจากโครงการสาธารณะสะอาด สังคมสุขใจใส่ใจส่วนรวม ขออนุญาตถามพี่ๆที่อยู่บริเวณใกล้เคียงที่พวกหนูทำโครงการนะคะ อยากทราบมุมมองของพี่หลังจากที่พวกหนูได้ลงพื้นที่ทำกิจกรรมพี่ๆรู้สึกว่าที่นี่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมคะแบบดีขึ้นไหมหรือว่ายังไง
ก็ถือว่าพัฒนาดีขึ้นนะคะที่มาช่วยกันทำความสะอาดแล้วก็ช่วยกันเก็บ ก็อยากให้พัฒนาแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้
Say, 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 wait. They don't love you like I love you. Wait, they don't love you like I love you. Nah.
อันนี้ก็คือเราได้ติดต่อไปแล้วค่ะ แต่ไม่รู้ว่าพี่เขาจะติดต่อเรากลับไหมก็ติดต่อพวกหนูกลับด้วยนะคะไม่งั้นพวกหนูไม่จบแน่ค่ะ
เพื่อนๆอยู่นะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้นะคะเราก็รณรงค์เก็บขยะกันอยู่นะคะทุกคน
สแมนแตนไหม
มิ่งออกมิ่งมิ่ง
โอ้ยน้ำเที่ยอะไรเนี่ย
เก็บบุหรี่ก็บ่หล่อน